สวัสดีเพื่อนๆพาน้องทรายเนาะ มาเข้าป่ากำอ่ะ นี่ มา กินไผ่เนาะใบไผ่เนี่ย ใบไผ่สมบูรณ์มากเลยเนี่ย จริงๆเราเคยมาให้กินแล้วเนาะตอนนี้เพราะว่ามันโล่งแล้วตอนนี้ทีนี้มันเป็นผาด้วยเนาะ เป็นหน้าผาเนาะเราไม่กล้าปล่อยอ่ะอันตรายเนาะ หมวกก็ยาวก็ได้แค่นี้น้องทรายนู่นอะไม่ถึงอะไรเลยดิ ดูดิ บางกว่าแม่เลยเนาะ ไม่ถึงอะไรเลย ดูดิ แดดดิเนี่ย นี่ดูเนี่ยเราเนี่ย คนไม่ขึ้นไปทางนู้นมั้ง แอบแล้วเนี่ยแต่ไม่ใส่แล้วแล้วกันเลยเนี่ย พื้นที่ นี่ ว่าใส่เรือเตือนต้องอยู่กันเลย เฮ้ยเพื่อน แม่เหมือนท่านถ่ายลี่ รักเธอก็ ดูไม่ได้กินอาหารจะเดินเล่นกับแบบชาวต่างชาติเนาะ ไปหาแม่เหมยแน่นอนนะแม่เหมยอยู่นู่นแล้วดูดิ กินอะไรไม่ถึงเลย เฮ้ยพยายามอ่ะ นี่ พยายามมันดีมากเลย ใส่เราเลยไม่ถึงนะตัวเล็กเกินเอ้ย ไปแล้วไปแล้ว ไม่จะไปเล่นเสื้อเขาอีกดูดิ ไปเลยนะพาเข้าป่าได้ไปเลยเลยให้ฝรั่งมาดูใกล้ๆเนาะ มาดูแม่เขาดีกว่าเนาะ น่าใส่กลับมาดูดิ หายแล้ว ได้แล้ว คุณแม่มันมาแล้ว <laughs> เขาต้องตักไงเนาะ
มาทอไหนที่มอมาเนี่ยที่ที่นั่นเมกะแค่นั้นก็ไปทำเนี่ยมาทอไหนที่ที่นั่นเมกะ
那他不这个个到。
啊，不，这呢，我地楼呢，我那个。